สวัสดีค่ะ ไก่ขนฟูพันธุ์นี้มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ว่ามีถิ่นกำเนิดมาจากเมืองจีน เส้นขนจะมีลักษณะนุ่มฟู ยาวสวยงาม และมีหลากหลายสีด้วยกันค่ะ ในปัจจุบันได้รับการพัฒนาสายพันธุ์ และถูกเลี้ยงในหลายพื้นที่ของประเทศทั่วโลก สายพันธุ์ของซิลกี้ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทยคือสายพันธุ์อเมริกา รองลงมาก็จะเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นและเยอรมนี ซิลกี้ตัวเมียจะมีขนเคราหนาแน่นกว่าตัวผู้ ไก่ซิลกี้เลี้ยงง่าย กินง่าย อยู่ง่าย เลี้ยงเหมือนไก่ทั่วๆไปได้ แต่ไม่ชอบพื้นที่ที่ชื้นแฉะ ไก่ซิลกี้อาบน้ำได้แต่หลังจากอาบแล้ว ก็ต้องใช้เครื่องเป่าผม เป่าขนให้แห้ง ไก่ซิลกี้จะเป็นไก่ที่มีสายพันธุ์เนื้อดำ หนังดำ ผิวดำ กระดูกดำ แต่มีความเป็นมิตรกับมนุษย์ ซิลกี้เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักแสนเชื่อง สามารถจับอุ้มได้และบินไม่ไกลค่ะ มองเข้าไปลึกๆข้างในจะเห็นไก่สายพันธุ์โปแลนด์นะคะ ไก่สายพันธุ์โปแลนด์จะถูกเรียกจากการที่มีขนคลุมบนหัว ลักษณะคล้ายหมวกทหารโปแลนด์โบราณค่ะ ไก่ซิลกี้จะมีความเป็นมิตร และสงบนิ่งมากกว่าพันธุ์โปแลนด์ ขณะนี้ในประเทศไทยมีฟาร์มหลายแห่ง ที่เลี้ยงไก่พันธุ์สวยงามไว้เพื่อจัดจำหน่าย ราคาต่อตัวก็จะอยู่ในหลักหลายร้อย และหลักพันขึ้นไปค่ะ สามารถติดต่อซื้อออนไลน์ได้ในหลายช่องทางค่ะ โดยกดคำว่า ซื้อไก่ซิลกี้โปแลนด์ ในช่องค้นหาของ Google ก็จะมีข้อมูลมากมายมาให้ท่านได้เลือกซื้อ ขอบคุณข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ขอบคุณทุกท่านที่กดเข้ามารับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้ทุกท่านโชคดี สุขภาพดีค่ะ